สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้นะครับมาพบกับ MRC นะครับที่โคนกับค่าย XCEED นะครับก็ เป็น Resin Statue Collection นะครับผมจากค่ายทั้งสองค่ายนี้นะครับซึ่ง MRC เนี่ยนะครับก็เป็นค่ายที่ แรกนะครับที่ได้ทำการผลิตเรซินดราก้อนบอลออกมาวางจำหน่ายนะครับในประเทศจีนแล้วก็มีการนำเข้าประเทศไทยนะครับก็คือรู้จักงานเรซินนะครับก็รู้จักนี่แหละครับค่าย MRC เนี่ยแต่ว่าตอนนั้นคือเป็นค่ายที่ต้องเรียกว่าเป็น number one นะครับในการทำเรซินดราก้อนบอลแล้วก็เป็นในการออกแบบ ฉากต่างๆนะที่เห็นแล้วเนี่ยว้าวมากนะครับในตอนนั้นเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคือมันไม่เคยมีครับมันมีแต่ งานบันเพสโต้เป็นกล่องอะไรอย่างเงี้ยครับไดโอไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่า กลายเป็นว่า ชุดนี้นะครับทำออกมา ก็หวือหวานะครับหมายถึงว่าของ MRC ก็หวือหวามากๆนะครับก็คนก็ เข้าวงการเรซินกันค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่3ก็ได้ก็ว่าได้นะครับของลายเขาเรียกว่าลายArrival นะ เหมือนกับขี่ยานเพิ่งมาถึงนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นเบจิต้านะครับตัวที่2ก็เป็นทรังส์นะครับทรังส์แล้วก็ตัวที่3ก็เป็นโกคูเนี่ยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมจำได้ว่ามันมีเบจิต้า แล้วก็มาเป็นทรังส์นะครับแล้วก็มาเป็นโกคูนี่แหละนะครับ ก็น่าสนใจดีนะครับน่าสนใจดีสำหรับงานนี้นะครับตัวนี้เป็น The Arrival Goku นะครับ เป็นสเกล1:6นะครับมีทั้งหมด100ตัวนะครับตัวนี้ก็เป็นเบอร์8นะครับเป็น008นะก็ได้เลขสวยอยู่เหมือนกันนะครับก็เอาไว้ซื้อหวยแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับว่า art box จะเป็นยังไงนะครับคือด้านนอกเนี่ยก็ค่อนข้างยับเยินเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่าด้านในจะรอดหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน
แฟบ ดู แถบเสียงหาย หายทั้งแถบเลย โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดก็นั่นก็แปลว่า คลิปนี้นะครับ ก็เสียงหายไป part แรกหายไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกัน ก็ เนี่ยนะครับทุกท่าน ก็จะเริ่มจากตรงนี้นะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับ ที่ตัวนี้ยังมีเสียงอยู่นะ ตัวนี้ยังมีเสียงอยู่นะครับ
หรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน
ปั๊บผมก็จะเดินมาแล้วก็จะเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเดินผ่านกล่องเปลี่ยนเสื้อปุ๊บกลายเป็นว่า ไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียงนะ แล้วก็ ผมก็จะคือตอนในช่วงนี้นะครับ มันก็คือการ พูดในเรื่องต่างๆนะครับ แล้วก็การแกะกล่องเทกล่องเทของออกมานะครับ เห็นไหมมีการแกะกล่อง เทของต่างๆนะครับออกมา แต่ว่าเสียงมันไม่คือไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไมค์มันก็ ไม่มีเสียงเลยแล้วผมก็แบบไม่ได้เช็คเลย กลายว่าเสียงหายนะครับ เพราะฉะนั้น part นี้นะครับก็เดี๋ยวจะไม่ตัดออกแต่ว่าจะทำเป็น speed นะครับ ก็คือ ทำการเพิ่มความเร็วนะครับ บอกเลยว่าเจออย่างนี้เหนื่อยนะครับ เจออย่างนี้เหนื่อย เหนื่อยเลยนะครับ เราจะทำการ เพิ่มความเร็วยังไงเนี่ยอ๋อนี่ไง speed ก็ ซัดเลย คูณ100โอ้โหเร็วไป ถ้าคูณสัก80แล้วกัน อ่ะ เป็นไงเร็วไหม ฟึบ อ่ะ แล้วก็ part ต่อไปก็จะเป็น part นี้นะครับ part นี้ก็ เหมือนจะยังไม่มีเสียงเหมือนกันนะครับ ยังไม่มีเสียงเหมือนกันพามาดู โอเคผมจะพาดูแล้วกันนะ ก็ผมจะตัดตรงที่มีเสียงออกไปแล้วกัน โอเคมาดูกันทุกคนนะครับ ผมจะพากนะครับพากให้ทุกคนได้ดูนะครับ <laughs> โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของฐานนะครับนี่จับฐานนะครับ แล้วก็เป็นจอยนะครับของตัวยานนะครับ มีฝาหน้ายานแล้วก็ตัวยานนะครับ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ กระจกนี่ขาเรซินโอ้โหอะไรไม่รู้แล้วก็ part ควันนะครับ part ควันแล้วก็เป็นตัวโกคูนะมือหัว นะครับผม โอเค จบส่วนที่ไม่มีเสียงไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มีเสียงแล้วทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
นะครับลืมนะครับนี่มีใบ cer ด้วยนะครับ NO 008นะครับก็คือ number 8 นะครับ ด้านหลังเลยเขียน quantity 100 pieces นะครับ weight 7 size นะครับ แล้วก็มี hand sculpt resin นะครับ แล้วก็เป็น release date ก็คือ May นะครับ ก็มาเดือนนี้พอดีเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมแล้วผมจะเก็บ ผมจะเล่าอะไร นะฮะ เบอร์8ครับ100 Hand Sculpt เนี่ยนะครับก็คือการออกแบบนะครับโดยการปั้นมือนะครับ คือต้องบอกว่างานชุดนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ออกแบบโดยการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือออกแบบโดยการปั้นมือขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไปหล่อเรซินนะครับผมแต่ก่อนเนี่ย Figure Cast เขาก็ ใช้การปั้นมือนะครับเป็นต้นแบบนะครับเป็นตัวต้นแบบเช่นเดียวกันนะครับ หลังมาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาก็จะออกแบบโดยการใช้ เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ในการออกแบบนะ เพราะว่ามีโปรแกรมออกแบบ 3D นะครับ ทุกวันนี้ก็เป็นแบบนั้นไปแล้วนะครับ ก็น้อยมากนะครับที่จะเจอการออกแบบโดยการปั้นมือนะครับ ตอนแรกคิดว่างานหลังๆมาของ MRC ก็คือการใช้ คอมพิวเตอร์ในการออกแบบ แต่ว่าเมื่อกี้เขาก็เขียนในใบ cer มานะครับว่าเป็น hand sculpt นะ
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
โอเคครับท่านผู้ชมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการประกอบนะครับเจ้า Goku Arrival นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้าง ดีเลยนะครับ ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับสำหรับงาน คือผมติดที่ผมอยากให้มันเป็นสเกล1:4เท่านั้นเองนะครับ ส่วนการลงสี detail อะไรเนี่ยก็ เนี้ยบนะครับตามแบบฉบับของ ค่าย MRC อยู่แล้วนะครับทั้งการลงสีคือเห็นคอนเซปต์ก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นของ MRC นะครับก็ สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งในงานชุดนี้ก็คือตัวโกคูนี่แหละนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับ ที่มันลอยอยู่อย่างเงี้ยตอนแรกผมนึกว่ามันมีอะไรที่แบบค้ำที่ขาหรือว่ามีเบาะมีอะไรที่แบบว่ามาลองแต่ไม่มีเลยนะครับ ตามที่เห็นเลยก็คือมีมือข้างเดียวนะครับ ที่แบบค้ำแล้วตัวก็ลอยอยู่นะครับโอ้โหเด็ดมากนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ทุกท่านแล้วเราก็มาสรุปแล้วก็ให้คะแนนนะครับ ว่าจะได้ไปสักกี่คะแนนไป let's go โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ ผมก็ตามที่ อยากให้ดูนะครับ ก็ป้ายโกคูเนี่ยนะครับ ก็ลงสีมาไม่ค่อยเนียนนะครับ ก็มีสีแตกบ้างสีเลอะบ้างนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างพลาดนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นจุดเล็กๆที่ เนี่ยถ้าเรามองมุมกว้างมันก็ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวฐานนะก็จะไม่ค่อยเนียนแต่ว่าพูดถึงว่าตัวตั้งแต่ตัวฐานดินขึ้นมาเลยนะครับ ก็ดีทั้งหมดนะครับ ดีทั้งหมดนะครับโอเค ก็เดี๋ยวดูที่ตัวโกคูก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า มันเป็นงานปั้นมือนะครับ ลายเกล็ดเนี่ยนะครับ มันจะไม่เหมือนกันกับลายเกล็ดที่เป็นแบบ ใช้คอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้ลายมันจะเป็นแบบเส้นตรงที่เขากรีดกรีดกรีดมานะครับ นี่นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับมือก็ bye bye แล้วก็นิ้วก็มาครบนะครับสวยงามนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือมือข้างนี้นะครับจะเป็นตัวค้ำนะครับตัวโกคูก็จะลอยอยู่นะครับเห็นไหม ลอยอยู่ ในส่วนของประตูยานนะครับก็ส่วน controller เนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่การ decal สักเท่าไหร่นะครับมันก็เหมือนกับลงสีอ๋อมัน decal เนี่ยมัน decal นะครับ decal นะ decal ลงไปแต่ก็ ดูธรรมดาอยู่นะครับนะก็ยังไม่ค่อยแบบสวยเท่าไหร่นะอาจ decal ได้ดีกว่านี้อีกนะครับจริงๆนะ แล้วก็ประตูยานด้านหน้านะครับก็จะเป็นนี่สัญญาณกินิวเนาะก็กระจกสีชมพูใสสวยนะครับด้านในก็จะเป็นเก้าอี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกสูบประตูยานนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นจอยเชื่อมประตูยานก็เป็น part ที่แยกออกมานะครับ นี่ ข้างในก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ detail นะครับ detail ของตัว ด้านในของตัวยานเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับเป็นอะไรนุ่มๆนะถ้าเราดูผิวสัมผัสแล้วนะครับ ส่วนด้านนอกนะครับก็จะเป็นตัวยานกลมๆมีรอยถลอกนะครับมี damage นะครับแล้วก็พอกระแทกลงบนพื้นปุ้มนะครับก็จะมีควันออกมาฟรึบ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  นี่ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายละเอียดเนาะ ก็ตำหนินะครับของตัวนี้ก็จะมีอยู่แค่ตัวฐานนะครับที่ผมให้ดูเนาะตัวคำว่าโกคูก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านก็ สำหรับรายละเอียดนะครับก็เท่าที่ดูไปนะครับสำหรับคะแนนนะครับผมก็ให้ไป8เต็ม10นะครับก็หักตัวนี้ไป1คะแนนแล้วก็ตัวฐานอีก1คะแนนนะครับก็ทั้งหมดนะครับก็เลยให้ไป8เต็ม10นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นงานที่เรียบง่ายประกอบง่ายนะครับแล้วก็ไม่มีจุดเสี่ยงจุดอันตรายนะแต่ว่าอนาคตเนี่ยอาจจะต้องดูหน่อยว่าแขนเนี่ยจะงอไหมนะครับก็ แนะนำนะครับถ้าเป็นงานอย่างนี้ผมแนะนำให้วางในห้องแอร์ดีกว่านะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามมาถ่ายคลิปได้ให้เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมท่านคิดถึง ก็อยากจะถ่ายให้ได้เยอะที่สุดครับแต่ว่าช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะนะผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายแต่ว่า ก็พยายามจะเจียดเวลาหรือว่าพยายามจะทำให้มันแบบ ให้ได้นะครับก็ประมาณนี้กันฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บรรจุลงไปในตู้เรียบร้อย นี่ช้างกับโกคูนะครับเบจิต้าเวอร์ชันแรกเราไม่มีเราก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเท่าที่มีแล้วกัน นี่ โอ้โหโดนแสงเข้าไปแล้วสวยเลยนะเนี่ย ว้าว